บาดเนม กล่าวถึงท้องมาน้อยก่อยพาเทแถลงกล่าว โอ้ยน้อแม่จิตกสันโอ้ อาวฟังคำจาที่แม่ตันสำกินหวานบ่มอนความ แม่เอ๋ยแม่ลูกนี่บ่อยากพอการออกบวชเป็นสงฆ์ดำรงตามพระวินัยยากกะใจหลายด้าน ทุกคนมันต้องเพียรทำ บำเพ็ญธรรมบ่หยุดหย่อนดอกแม่เอ๋ย โอ้ยแม่เอ๋ยการยืนเดินนั่งนอนเพียรสั่งมอนอยู่บ่ว่างได้เพียรสร้างอยู่บ่เศร้า เวียดก้อนบวชเหตุกเศร้าหอดยามคำกระสุกใจ ความมุ่งหมายของมันดาโลกบ่ยินยอมด้วย แนวขั้นบวยบ่สมนามอย่าไปวาง ข้างปากแอง โอ้ยน้อแม่ตักลงไปถึกแต่แม่งองแงงแค่งาน้ำกะบ่มี ลูกนี่บ่หวังเลี้ยงกินกลางอันปานางที่เนื้ออ่อน ที่แม่เอ๋ยบุญมาสมน้ำใจตอนกินบ่เมาก็เพิ่นพองแสนสิย่องกะบ่เคย โอ้ยแม่เอ๋ยอย่าสิว่าลูกเด้อบ่เถือทานบุญคน เป็นน้ำบุญสมพาในบวชสงโลกคงแย่ม แม่จิตที่ลงเสียงจากแสนที่น้อ ลาน โอ้ยน้อแม่จนเป็นแผลแล้วทาเกลือ ลูกเบาลูกบ่เก่าของ ต้มหอมผ้าเหลือง แล้วว่าท่านจะอาจเจียงโลภบ่ก่อจากสันดอกแม่เอ้ยพวกที่จานเกิดมาบ่าในหลายแต่เขาใส่ ทำแล้วใดว่าสมเยืองเบียดของเมืองเก่าปล่อยแสงน้อแม่น้อว่าบวชมาพอเฮียงยังพากันลวงลำประทำข้อที่เพิ่นสอน ขั้นแม่นใส่บ่ได้ย้อนพวกหัวดอนกนินทางราธนาสมาทานพวกที่จานต้องเรียน ไว้ ง บวชไปโดนคนเก่าใส่ทำไม่ได้ตามหน้าที่ แม่เอ้ยแม่งานตั้งบุญประเพณีเป็นพิธีดอกใจหน่อย ขอ ถ้าใส่ตั้งแต่จาน โลกนี้ขอกัดขานแนวบ่มันอย่าจองจำต่อแม่เอ้ยท้องมาขอทาน ให้บวชสงฆ์โลกขอไว้ เนี่ยมองใจอย่ามาปอง ให้ถือของเจ้าอย่าว่าอีแม่เอ้ย การบำเพ็ญภาวนานางปวดขาเป็นทุกข์ย้อนดอกแรงเศร้าได้จม มอน รับรองว่าไปบ่พ้นการเกิดแก่เราเก็บตาย ภายในพันยังแสนไกลกว่าสิเดินไปพอ ตีนตำต่อจนเป็นพาม อย่าจองจำน้อยวิ่ง แรงอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่กระป๋อมแย่สิเดินแล่นนี่ลงไปโยน้ำอาศัยแค่ดอกโยบัง ถ้าอยากบอดตื่นจางสิมังมุนบ่มีเหลือ พิมมาเสียงกับเกลือดอกคาคนคนละด้าน ปลอดสงสารลูกไส้ลางเอาบนตาน้อง บวชแทน ก่อน แม่เอ้ยแม่ลูกคนไปขอผัดพรให้บวชเลี้ยงลูกบ่เบา มันดาเจ้า ให้แต่งตามแล้วละนะ เอแม่ โอ้ย น้อยน้อมน้อง แม่เอ้ยเป็นจังสันละท่องมาบ่บวชดอกให้ไอ้เสี่ยงละบวชแทนไข่ซะบวชแล้วมันก็แล้วดอกนาปีหน้าก็จังสิบวชตัวแม่